โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องนี้นะครับ มึงพูดอะไรของมึง โอเคนะครับ เราจะมาอยู่ในช่วงนี้นะครับ เรามาต่อกันนะครับ ในการเอาชีวิตรอด part two ถึงแม้แอบไปนั่นเล่นนอกเกมตรงไหน เฮ้ยมึงไปไหน มึงหลงฝูงแล้ว สร้างบ้านบ้านก็ยังไม่สร้างไม่เสร็จเลย เหล็กก็ยังไม่ได้เผาด้วย
เหล็กยังไม่ได้เผา
ไก่ก็ยังไม่ได้ปิ้ง มึงไปไหนไอ้ควาย
ก็อยู่นี่ไง
เออเออมึงครับชุดก่อเหล็กด้วยนะ กูเก็บเป็ดครั้งที่แล้วก่อน โอเค มึงไม่ต้องคราฟก็ได้ เดี๋ยวกูให้ เดี๋ยวกูให้เพราะกูจะคราฟชุดเกาะเพชรนี่แหละ กูบอกว่ามึงไม่ต้องคราฟไอ้ห่าว
อ๋อ เมื่อกี้จะอยู่เหล็กเข้าตัวชุดก่อนเหล็ก
กูจะคราฟชุดเกาะ นี่ไงได้แล้วชุดเกาะเพชร ท่านผู้ชมอาจจะงงหน่อยนะว่ามาได้ไงชุดเกาะเพชร มันก็แน่ดิ เล่นเล่นไปไม่ได้อัดคลิปไป เนี่ยคือสาเหตุที่ได้มาได้ไง ไอหมูโง่มาเป็นของกูซะดีกว่า เดี๋ยวเราต้องไปหาหาแร่กันอีกทีนึง
เค
เก็บหินได้สักเศษเกณฑ์ที่ว่าผมก่อน
ไปตักไม้สักหน่อย
อ่าเอาเอานี่ไปด้วย จะทำ flint and steel จะได้เป็น Nether เก็บไอ้พวกหนังไก่ให้หมด เอาเอานี่ไปเผาเลยเออ
ตัวอะไรเขียวๆเนี่ยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ล่อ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 มันไปล่อมันไปล่อมันไป อ้อ
มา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 ช่วยหนูไว้
มามา มามา creeper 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 เออ กิวตันกิวตันมึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่คนอีสานโอ้ welcome คุณสยาม
ไม่กล้าตีเลย
welcome เอเอเปรตสามบล็อก อยากเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเอาดินมาฟาดเลยเหรอ โอ้ย โอ้โดน creeper ลุมหายกูโชคดีที่ใส่กรอบเพชรระเบิดระเบิดเออ creeper เยอะชิบหายเลย วางนะวางนะครับจังหวะนี้ มึงตีกูเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ยเนื้อ
เนื้อฟรีเนื้อฟรีจากธรรมชาติเกมมันจะแหลกไปไหนวะ มึงจะตีกูอะไรนักหนาเนี่ย เอเดแมนวาร์ปทะลุน้ำ เออโดนซะบ้าง
ดีเลย
เอ้ย เออ เออเกือบตาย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 
ช่วยด้วย เรื่องของล้วน
โอ้ เออไม่น่าไปหาเรื่องไอ้ไอ้กุลสยามเลยว่ะ ยิดเก้
ลงยับเลย
creeper แม่งเลือดลดเลือดกูเยอะสุดแล้วไอ้เหี้ยขนาดใส่ชุดเกราะเพชรกูยังไม่ไหว ปักท็อตด้วย มึงจะตายเหรอ กูยังรอดไม่ได้นะ กูไม่ได้ปักท็อตรอบบ้านเลยกูต้องปัก โอ้โห
ตายเลย
มึงมาพิกัดที่กูแจ้งไว้ เดี๋ยวกูจัดการให้ให้เอง
มันขึ้นตอนเลี้ยวอะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์กินเนื้อ นอนนอนนอน สวัสดีก็ซาซิมิไปก่อน มึงบุกเหี้ยอะไรเยอะนะ มาเป็นดงเลยดงซอมบี้ยิบเจ้
โหมดอะไรเนี่ย
หมดปกติไอ้เหี้ยซอมบี้เยอะชิบหายเลยกูนึกว่าเล่นเล่น Minecraft hardcore ไอ้สัตว์เอ้ยบุกเข้าบ้านกูเหรอบุกเข้าบ้านเหรอใครอนุญาตให้มึงบุก
เฮ้ย ซอมบี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม มึงไปเก็บชุดมึงแล้วไปเก็บชุดมึงแล้ว
ถึงแล้ว
ตัดไปตอนที่เราหาแร่กันเลยดีกว่า โอเคนะครับทุกคนเรามาต่อแล้วนะครับเองโง่มาพูดใหม่
อะไร
เออเราจะมาหาแร่อะไรกันนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยกูแหลกเลย กูตกใจลาวา
สนองว่ะ
เออ
สนองที่แล้วใช้เอ็กเรย์เกียร์เลยอ่ะ
<laughs> เขาเรียกว่าตักได้อ่ะ กูอยากตักลาวาไปทำเบสบล็อกว่ะอุ้ยทำเบสบล็อกเบสบล็อก เบสบล็อก เบสบล็อก
เฮ้ย
เออตักลาวามา ตักลาวาเอามา <laughs>
นี่ดิมาดิ มาดิ
นี่ไงกูลอยได้
เฮ้ย ตายใจเย็น
เอ
ใจเย็น
อเลิกทะเลาะเลิกทะเลาะกันแล้วเลิกทะเลาะกันแล้ว
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่
กลัวลาวาราดอ่ะ
ใจเย็นครับพี่รอเรื่องของลีก่อนค่อยมา
กูไม่ได้คราฟมาด้วยดิขวานอ่ะ มึงอุดอะไรกันนักเหนือเนี่ย กูไม่ได้คราฟขวานมาฮัลโหล มาไหม เอาหินยึดดิ ยึดเลทก่อน โชคดีที่มีโต๊ะคราฟแล้วเนี่ย วัน
เฮ้ยได้ลาวาแล้ว ตรงนั้นมีเหลือง เฮ้ยไม่ใช่มาผลักลงลาวา
ไม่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 ฟังเว้ย
เฮ้ย
เว้ย เอ้ยไม่ <laughs> มึงโดนเองนะกูไม่เกี่ยว เนื่องจากเรามี pickaxe เพชรเราเราจะ
จะต้องมาเอาของ
ไม่มึงไม่ทันแล้วล่ะมึงไม่ทันแล้วล่ะ ถ้าอยากเล่นกูไม่เก็บของมึงหรอก เดี๋ยวกูจะโยนของมึงให้ด้านล่าง
เอ็ม แอล จี ตึงๆ แมวแม
นี่ไง
ว
กูโยนโยน กูโยนของทั้งหมดด้วยให้มึง เอาไปเอาไป เอาไปพวกพวกลงพวกแร่เอาไป เราวงลาวาของกูเองเอาถังเปล่าไป แล้วก็ดินไปเออของมึงเอาไปทั้งหมด
เฮ้ยทางทำไมโอ้อ๋อ ตาฝาดตาฝาด
ประตู Nether ก็ทำไงแล้ว อ๋อระเบิด เราจะทำประตู Nether นะครับท่านผู้ชมเราจะไปนรกกัน
เอาลาวาหายอ่ะ
ก็มาทำประตู Nether ไง ตกใจนึกว่า creeper เหี้ยหัวเขียวเหมือนกันเลย
เฮ้ยซอมบี้
แบบ ทำก่อน
โคตรเยอะเลย
ลาวาตัก
เฮ้ยเอาไปถมบ้าน ไปถมบ้านได้เลยนั่นเนี่ยลาวา
เออเออ ไผ่แม่งแจ้งเตือนไลน์กูวะ
ไปถมบ้านได้เลย
ผมบ้านแล้วลาวาขึ้นโอ ระวัง ไอ้รอดไป
มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้
ผมโตขาไปเหี้ย ปั๊มหินปั๊มหินเออปั๊มหินปั๊มหิน
เอาวามาจุดเพิ่งได้แค่นี้
มึงเอามาช่วยวางหน่อยวางลาวา กูบอกให้มึงช่วยวางลาวาไม่ได้วางหินไอ้โง่
เฮ้ยก็จะไปตากลาวานี่ไงมัน
ตักลาวาพอง ลาวาพองอะแบบนี้
มีไดมอนด์อ่ะ เออจะตกเลย
อีใด เออ ใครบอกใครใช้มึงต่อบล็อกแบบนี้เนี่ย โอ้ต่อบล็อก
เฮ้ย
ต่อบล็อกก็กวนประสาทเลยไอ้เหี้ยกูตกใจนึกว่ามึง มึงอย่าตกลาวานะไอ้
ซอมบี้
มึงตีกูไหล เออรอดเดียวรอด ท่านผู้ชมให้คะแนนความโง่มันกี่ดาวครับ
กดย่อพอดีค่ะ กดย่อก็พอดีเลยอ่ะ
ท่านผู้ชมเกินไอ้มึงออกมา โอ้มึงตกลาวา ไอ้น้ำเวร ตามหลักว่ากู ไอ้เหี้ยกูทำไมกูตักไม่ได้วะเนี่ย โอ้ เอ้ย น้ำเหี้ยโอ้โห มึงก็ออกไปหน่อยทั้งนั้นไม่ได้เหรอ โอเคได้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 แล้วได้แล้ว
แป๊บนึงนะ เอาลาวากัน
โอ้ อ้าวโอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงตกลาวาอีกแล้ว แต่มันยมวัดความโง่ไม่เกี่ยวตกลาวาตกตกตาย
กดผิด
ไอ้เหี้ยตกลาวารอบสองตายไปครับที่ก่อนเหล็กมาใหม่เลยเหล็กกูมีเยอะอยู่
อ้าว
ไอ้เหี้ยโง่แก
กดไม่ติดอ้าว
ไอ้เหี้ยนะกู
ของกู
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้แกล้งมึงนะรอบนี้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่กูยังไม่ตายดีกูยังไม่ตายดีกูโดนลาวาตัวเองลาดใจ
ตึง
กูไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายโอเค ไอ้เหี้ยงอแก
มันจะลงมาอย่างเร็วรวดเร็วอ่ะ
ลงรถแล้วพ่อมไงเหี้ยตอนมึงตายเลย
รวดเร็วตายด้วย
รถเร็วตันใจใส่สบงและทรงพลัง
ไม่ควรเอาน้ำมาวางไว้นะ ทำไมมันกดถอยหลังมันไม่ไป
ไอ้ ไอ้
เอ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเกือบ อย่าทำแบบนี้
อย่าทำ
ขอร้องอย่าทำแบบนี้อีก ของกู
ของมึงหายหมดแล้วเพื่อนมันมันจมลงในวาวาเลยสมองมึงอยู่ในลาวา
ไม่
มึงค้าใหม่เลยควายเอ้ย
ไม่เป็นไรเหล็กบ้านเราเยอะ
เหล็กบ้านเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ก็ได้นะ
เอาทองเอาเหล็กเหล็กเหล็กก็อยู่ในตัวเราเมื่อกี้ดีกว่าคุณ
เดี๋ยวกูไอ้ creeper ไอ้เขียวเวนมึงลงมาโดน กูบอกให้มึงลงลาวาไอ้โง่มึงโดนเหี้ยอะไร
โอ้ไม่นะเหล็กหายหมดเลย
มึงเอาเหล็กไปเหี้ยมั้ย โอเคลืมไปเหล็ก
ลืมมาเก็บ
ไอ้เหี้ยเหล็กเหล็กแม่งลืมซึมซับลงลาวาแล้ว มึงไปครับที่ก่อหินไปไปหาเหล็กไปมึงอ่ะ
อ๋อชุดเกราะหินนี่มันอัปเดตใหม่เหรอ
อัปเดตพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูกูกูลืมกูงงหรือกูลืมไม่ได้
ครับชุดเกราะทองดีกว่า
สองพ่อมึงอ่ะไม่ใช่สองพ่อ ซอมบี้เข้าบ้าน
เฮ้ย
ซอมบี้ตบมึงตายกูขังไว้เลย
อย่าทำแบบนี้
ไอ้เหี้ยซอมบี้ไล่ฆ่ามึง
เฮ้ย
ฆ่ามันเลยลูกพ่อฆ่ามันเลย
เอาเลยลูกว่ามา มาครับมา
มึงเอารองเท้าเหล็กไปกูเก็บของมึงได้แล้วก็ไปเอาขยะไปด้วยของมึงอ่ะเก็บเลย
ที่เกาะป้องกัน
มึงเอาของกูไปรองเท้าเหล็ก เออเดี๋ยวกูค้าให้มึงให้มึงกูมีเหล็กอยู่
เท่าไหร่
เหล็กสิ เดี๋ยวกูค้าเหล็กให้มึงนะ อ่าเดี๋ยวกูเอาเหล็กให้มึงนี่มึงไม่มาเอาอะไรควาย
เขาเรียกว่าควายอะไรเขาเรียกว่า มาแล้วไม่ทันทั้งคู่
มันจันกูท่านผู้ชมที่เราเนี่ยก็ไม่ไม่ ขนาดไหน ตีกูตายแล้วรอบ กูบิดมึงไหลควาย เออมึงพูดตัวอะไรนะ
ซอมบี้ขาวๆถือลูกธนูอ่ะ
มันถือได้ด้วยเหรอ มึงตอแหลไหมเนี่ย
ไม่ได้ตัวเลยแกตัวจริงๆ
มึงมึงกระโดดลงมาในเหมืองเลย
ซอมบี้ตัว มันเหลือแต่กระดูกอ่ะ
กระโดดลงมาในเหมือง ใช่ มึงกระโดดลงมาในเหมือง
ด้านล่างมีน้ำไหม
มี
อ๋อและหินนั้นนั้นเอาออกยัง
เอาออกแล้ว
เอ้ยแล้วอ่ะ
หยอกหยอกหยอกกูวางน้ำแล้วกูวางน้ำแล้ว ไง หยอก มึงก็วางท็อตด้วยเลยตรงตรงนั้น
ได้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 
ท็อตกูหายไปไหน
อ๋อ มันโดนน้ำพัดปลิวไปแล้ว
ไอ้เหี้ย มึงโคตรเหี้ยเลย
อะไร อย่ามาโทษผมครับฟู
มึงก็กระโดดลงมาเลยมันจะได้ตายโนน้ำส้มอาบ เออ เดี๋ยวกูจะเอาน้ำส้มไปวาง วางแถวๆหน้าบ้านมึง
มามาจุดไฟจุดไฟจุดไฟ
จุดไฟพ่อมึงอะลาวายังไม่เสร็จเลย น้ำไม่ยังขังอยู่เลยนะเว้ย
นี่คือสิริ
ท็อตกูหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวกูคราฟท็อตใหม่ก็ได้วะ
เกือบตกลาวาตายแล้วเนี่ย
ตั้งแต่มึงตายไปเหี้ยความชิบหายบังเกิดเลย
เฮ้ยซอมบี้
ไอ้เหี้ย ไอ้ พ่อมึงตาย ไอ้ควายเอ้ยไอ้ควาย
ซอมบี้ตีตีโคตรกระเด็นอะ
มึงเข้ามาใน Nether เลยกูไม่คาบชุดให้มึงแล้วมึงไปหาเอาเองเลย
เฮ้ย หา Nether Fortress ใน Nether แล้วก็เอาเหล็กอะ
เออน่าสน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 
เฮ้ยไม่ใช่ว่าเจอเพชรแปดร้อยก่อนนะ
แปดร้อยก้อนพ่อมึงไงเหี้ย
เฮ้ย creeper creeper
โอ้แมนตูม ไอ้เหี้ยใครมาตีกูวะโอ้กูตกใจไอ้นี่แมกมาบอก อยู่ Enderman มันก็ลงลาวาโง่ต่อหน้ากูเลย เอ้ยแก๊สแก๊สแก๊สขอตบหน่อยนี่กูจะทำ achievement มึงไม่โดนกูหรอก อ่ะ มึงยังได้ทำไมหาพ่อมึงอะ เออ อะไรวะ
เราจะเข้าตัวเปล่า เราจะเข้าเป็นตัวเปล่าเลย
อะไรไม่โดน
แบบเราเป็นผู้เล่น Minecraft มาประมาณสี่ปีได้
ไม่โดนไอ้
เออไว้เราเล่น Minecraft มา
ไม่โดนไอ้เหี้ยไม่จะเล็กๆไปไหน เออไม่ตีไม่โดน
เฮ้ย เต้าหู้บินได้
<laughs>
เอ้ยเกือบตกลาวาแม่
เออไม่โดน ไอ้ไอ้เนี่ย
โอ้ย
มึงตีกว่าพ่อมึงเหรอ
มานี่มานี่มานี่แกต้องทอด โอ้ไม่มาวะอะไรวะถูก ถ้าเกิดประตู Nether ที่ลง Nether พังแล้วด้านนอกมันจะพังด้วยไหม
ไม่อะ ไม่เหลืออะไรก็
เอ้ยไปหาหัว Wither มา
โอเค มึงตีกูหาพ่อมึงเมื่อกี้โอ้โห
เอ้ยวิธีอัญเชิญ Herobrine เขาบอกว่าต้องมี soul sand ด้วย หัว Wither
โซเซนพ่อมึงไงยังงมงาย เปิดงบแล้วมึงอ่ะ
ไปเอา glowstone มาเดี๋ยวทำประตูสวรรค์
ไอ้เหี้ยนี่ตาหลอกเด็ก
ประตูสวรรค์มันทำได้จริงนะทุกคนไม่ต้องลง add-on
ลงไม่ต้องเล่นองแล้ว add-on พ่อมึงไอ้เหี้ยตอแหลที่หายเลยมึง
ตอแหลอะไรครับผมเขาเรียกว่า
มึงสร้าง Wither ทำหมาพ่อมึงอ่ะมึงยังไม่รู้เลยว่า Nether Fortress อยู่ไหน
Wither อะไร อันนี้เข็มทิศครับ
เกมทิศพ่อ เหี้ยเกินในสัตว์ไปหาแร่เอาเองเลยใน Nether เดี๋ยวกูเข้ามาทำเอฟซีเมนเฉย
เฮ้ย Nether Fortress อยู่ฝั่งนู้น
มึงไปหาเลยมึงมึงกระโดดลงมึงกระโดดลงลาวาไปหาเลย
ไม่ไม่ หยุดหยุด
กระโดดลงลาวาไปเลยมึงอะ
หยุด
นั่นแบทเทิลเวเวเบอะไรวะเบชั่นมึงตาม
หยุด
ตามพ่อมึงไงควาย โอ้
เอาของหายเหรอ
จบแล้วครับท่านผู้ชมนะคลิปนี้ไอ้โง่